Hey, man, the the fuck you mean you ain't heard no fucking?
How, how come all this conversation me, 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 me? How come all your ladies they want me, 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 me?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเอมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยมี่ก็จะมารีวิวแป้งนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแป้งที่มี่ซื้อเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เป็นแป้งที่หารีวิวใน YouTube ค่อนข้างยากนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่ามันประสิทธิภาพเป็นยังไงนะ ก็เลยจะมาทำรีวิวเป็นคลิปเลยละกันนะ จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะเทรนกุชชี่นั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งกุชชี่นะคะ อ่านไม่ค่อยออกอะ Poudre de Beauté ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งของ Gucci นะคะ ซึ่งเขาก็ทำมาเป็น line product แบบ beauty ด้วยนะ ช่วงนี้ก็จะมีทั้งลิปทั้งแป้งทั้ง cushion อะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีนะ ตัวนี้เนี่ยมีเป็นป้าย King Power นะ มีสั่งมาจากร้าน Pre-order นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะ เปิดมาข้างในนะคะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากจริงๆอะทุกคน แล้วก็นี่แท้แดม คือมันสวยตรงที่ว่าถุงกำมะหยี่เขาเนี่ยมีพิมพ์คำว่ากุชชี่นะคะ เอาไว้ใส่ตลับแป้งนั่นเอง ซึ่งมันก็นั่นแหละต้องการถลอกเพราะว่าตลับเป็นไงตะดึม นี่เห็นไหมตลับเขาแบบว่าสวยมาก ดูดู texture เขาโอ้ทองชมพูหรูสุดๆ นี่ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะคะนี่เห็นนะเห็นลายป่ะโหเอ่อ pre-order มาเป็นเบอร์หนึ่งนะ ราคาตามป้าย King Power เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่สิบ บาท ก็แล้วแต่ว่าร้านนั้นจะหิ้วมาเท่าไหร่นะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยมี่แต่งหน้ามาแล้วลงรองพื้นแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงแป้งอะไรใด ๆนะคะ วันนี้มี่จะไปข้างนอกด้วย ก็เลยอยากจะรู้ว่าเออมันช่วยแบบไอ้นั่นได้ไหมเห็นว่าหน้าก็ยังจะมีความแบบหนึบๆของรองพื้นอยู่นะคะ เพราะว่าจริงๆมี่อยากใช้นานแล้ว แต่ว่ามี่รอถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เปิดมาข้างในอ่ะจะให้ดูก่อนเลยว่าทำทำทำสวยป้า แป้งเนียนมาก แต่ว่าสิ่งที่อยากบอกก็คือเจ้ารูเนี่ยที่เขาบอกว่าให้ใช้เปิด เปิดแบบเปิดแป้งอะเปิดออกมาข้างในมันจะมีพับอะคือแบบรู้สึกว่าไม่ work มันค่อนข้างเปิดยากเห็นป่ะมันก็เสียวเล็บไปจิกจิกแบบจิกน้องมากๆเลย ไม่รู้ว่าต้องใช้วิธีไหนนะ ก็อาจจะต้องยัดเข้าไปทางเล็บอย่างนี้ อ่า ข้างในก็จะเป็นพัฟอย่างนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย พับสีครีมครีมแบบนี้นะคะ เนี่ยน่ารักมากแบบนุ่มๆนะคะ เป็นกำมะหยี่นะ ตรงนี้ก็จะมีพิมพ์คำว่ากุชชี่ข้างในสีชมพูหมดเลยทุกอย่างคือแบบว่าปังมาก แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาใช้ลงกับแปรงก่อนนะคะ เพื่อแบบว่าความแน่นเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้น นี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แป้งรองพื้นแบบว่าปกปิดอะมันเป็นแป้งแบบเซ็ตหน้าให้ผิวดูแบบฉ่ำๆนะคะเราก็จะแตะลงไปเลยเราไม่ต้องกลัวคำว่ากุชชี่หายนะเพราะเราซื้อมาใช้จริงๆโอ้โหทุกคน flawless น้อยมาก ไม่ร่วงเลย คนมันไม่ร่วงมาเลย เห็นปะในตลับคือไม่ร่วงเลย flawless น้อยมากจริงๆอันนี้ตกใจโอเคเรามาลองกัน วิ flawless น้อยมากจริงๆอ่ะ ก็มีความ matte ขึ้นนะคะ เห็นไหมเงาเงา อ่ะ matte ไปแล้ว ไม่เงาแล้ว อืม ก็ผิวก็จะแบบว่าเบลอๆนะ ผิวมันจะแบบแค่แบบเบลอๆว่า เออเนี่ย ใช้แป้งมาแล้วนะ ไม่ได้มี glitter ไม่ได้มีอะไรเลยนะเพราะนี่เป็น matte นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกด้วยก็เลยอยากรู้ว่ามันมีประสิทธิภาพในการคุมมันมากแค่ไหนนะ เพราะว่าวันนี้รองพื้นก็ใช้รองพื้นธรรมดานะคะ เดี๋ยวจะไปคาเฟ่ด้วย วันนี้ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า คือมี่ยังไม่ได้คาดหวังกับน้องว่าน้องจะปกปิดหรืออะไรนะ ก็เลย ไม่ได้แบบว่าต้องไปทดลองแบบแต้มตามรอยอะไรอย่างเงี้ย คือมี่อยากมาลองว่ามันคุมมันได้หรือเปล่า แค่นั้นก็พอนะ เพราะว่าเอาไว้เติมนะคะ ระหว่างวัน เพราะว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยเราก็คือกบแน่นอยู่แล้วนะ เราใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งมันแน่นมากจริงๆ อันนี้คือเบาๆ คือแบบอยากได้งานผิวเวลาไปเติมให้หน้ามัน matte เฉยๆ แล้วก็อยากรู้ว่ามันคุมมันไหม แบบเหมาะสมกับราคาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราออกไปข้างนอกแล้วอะหน้าเรายังจะโอเคอยู่ไหม เราจะไม่ซับเลยนะ เราจะใส่แมส เราจะใส่อะไรปกตินะคะ ไว้เจอกันค่ะ ทุกคนมี่กลับมาแล้วนะคะ จากที่ออกไปข้างนอกมาแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มอะทุกคนทั้งกินข้าวทั้งนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่ได้ซับหน้าเลยทุกคนจะเห็นความมันบนใบหน้าเห็นปะ นี่ก็คือความมันที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ซึ่งมี่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้คุมมันอะไรหรอก แล้วก็ความผ่องก็โอเคนะ มี่รู้สึกว่ามันก็ช่วยเบลอรูขุมขนเบลอผิวเบลอร่องอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ แล้วก็ก็ไว้พกเก๋ๆแหละมี่ว่า แล้วก็หอมนะคะ ดีต่อใจมากๆ นั่นแหละราคาก็ราคาก็แรงมากสำหรับเออไม่ค่อย <laughs> ไม่ได้ค่อยปกปิดเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นผิวแบบว่าลูกคุณหนูแบบว่าเบาๆสบายๆอย่างงี้มากกว่าเนาะ ถ้าใครอยากปกปิดก็ยังไม่แนะนำนะคะ นั่นแหละอยากไปลองก็สามารถไปซื้อได้นะคะ จริงๆมี่ก็ไม่รู้ว่ามันมีขายนอกจาก King Power แล้วจะมีที่ไหนนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับเขาไม่ได้ขายในช็อป Gucci แล้วนะคะ เขาไปขายในแบบตามโซน beauty ต่างๆของห้าง search ล่าสุดมี่ก็เจอใน Central Online นะคะ ก็สามารถไปกดมาได้นะอันนี้เบอร์หนึ่งนะคะทุกคน มันก็มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามประมาณนั้น จริงๆมี่เคยเห็นอันนึงมีเบอร์ศูนย์ด้วยแต่น่าจะเป็น translucent นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ซึ่งสีนี้ก็เข้ากับผิวมี่มากๆ แต่ก็เห็นความมันหรือไม่ แต่มันก็หลายชั่วโมงอะนึกออกไหมว่าเราไม่ซับไม่เติมเลยอะแต่ก็ถือว่าดีมากเพราะว่าใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หลุดเยอะนะคะ แล้วแป้งมันก็รู้สึกว่าทำให้ผิวอะ glow มากๆเวลาถ่ายรูปดูผ่อง แล้วพอยิ่งยิ่งแบบพอมันเกิดความมันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออมันเบลอรูขุมขนได้นะ แล้วก็เออนั่นแหละเนี่ยก็ตกลงนิดนึงอะนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกเข้าข้างตัวเองเพราะว่าซื้อมาแล้วนะทุกคน ใครอยากตามก็ไปตามได้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่สิบ บาท อันนี้ของใน King Power นะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรก็สามารถเมนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย